สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่องอีกครั้ง วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับปืนพกกระทัดรัดที่เต็มไปด้วยสมรรถนะอย่าง Glock 48 รุ่นปี 2025 ซึ่งยังคงแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของ Glock ในด้านความเรียบง่ายความน่าเชื่อถือและประสิทธิภาพสำหรับการพกซ่อน เริ่มจากภายนอก Glock 48 ยังคงรักษาดีไซน์ที่บางเฉียบซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของรุ่นนี้ มาพร้อมลำกล้องขนาด 4.17 นิ้ว และโครงปืนที่เพรียวบางโดยรวมทำให้สวมพกพาได้อย่างสะดวกสบายโดยไม่เสียความมั่นคงในการจับถือ สไลด์เคลือบด้วยสาร NDLC รุ่นใหม่ของ Glock ที่ให้ทั้งความทนทานและการป้องกันรอยขีดข่วนหรือการกัดกร่อน ขณะที่ร่องรอยหยักด้านหน้าและด้านหลังช่วยให้จัดการสไลด์ได้ง่ายขึ้น โครงโพลิเมอร์ยังคงมีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงทนทานพร้อมพื้นผิวการจับที่ได้รับการปรับปรุงใหม่เพื่อให้กระชับมือแม้ในสถานการณ์ที่ตึงเครียดหรือสภาพแวดล้อมเปียกชื้น มาดูที่สมรรถนะ Glock 48 ปี 2025 ยังคงน่าประทับใจด้วยการควบคุมที่สมดุลและการยิงที่สม่ำเสมอ โดยใช้กระสุน 9 มิลลิเมตร ที่มีแรงถีบปานกลางและสามารถควบคุมได้ง่าย ด้วยระยะเล็งที่ยาวกว่าปืนซับคอมแพคส่งผลให้ความแม่นยำสูงขึ้นระบบไกปืนได้รับการปรับแต่งใหม่เล็กน้อยในรุ่นล่าสุดนี้ ให้การเหนี่ยวที่นุ่มนวลขึ้นและจุดรีเซ็ตที่ชัดเจนกว่าทำให้สามารถยิงต่อเนื่องได้รวดเร็วขึ้น ความน่าเชื่อถือยังคงเป็นจุดแข็งของ Glock และ Glock 48 ก็ไม่ทำให้ผิดหวังโดยทำงานได้ดีเยี่ยมแม้ใช้ยิงต่อเนื่องยาวนานหรือใช้กระสุนหลากหลายประเภทจุดขายที่โดดเด่นของ Glock 48 คือการผสมผสานระหว่างความบางกระทัดรัดที่เหมาะกับการพกซ่อนเข้ากับความถนัดมือและความแม่นยำแบบเดียวกับปืน full size จึงเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับการพกติดตัวทุกวัน อีกทั้งยังรองรับการใช้งานร่วมกับแมกกาซีนของ Glock 43X และมีอุปกรณ์เสริมมากมายให้เลือก เช่นสไลด์แบบติดกล้องเล็งหรือศูนย์เล็งคุณภาพสูงซึ่งเพิ่มความสามารถในการปรับแต่งให้เหมาะกับผู้ใช้ระบบ Glock Safe Action ยังคงเป็นหัวใจหลักที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยโดยไม่เสียความพร้อมใช้งาน ในด้านราคา Glock 48 ปี 2025 มีราคาค่อนข้างคุ้มค่าอยู่ในช่วงประมาณ 20,000 ถึง 23,000 บาทขึ้นอยู่กับรุ่น และภูมิภาควางตำแหน่งในตลาดปืนพกซ่อนได้อย่างเหมาะสมเมื่อเทียบกับคู่แข่งในขณะที่ยังคงมอบความน่าเชื่อถือและการสนับสนุนด้านอุปกรณ์เสริมของ Glock ที่พิสูจน์แล้วสรุปได้ว่า Glock 48 ปี 2025 เป็นปืนพกที่สมดุลในทุกด้านไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ที่บางเฉียบ การออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ที่ยอดเยี่ยม สมรรถนะที่เชื่อถือได้และความยืดหยุ่นในการใช้งานเหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ต้องการพกซ่อน เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ใช้เป็นอาวุธเสริม หรือผู้ที่มองหาปืนคู่ใจที่มั่นใจได้และหากคุณกำลังมองหาปืนที่ผสมผสานความสะดวกสบายกับความน่าเชื่อถือในแบบฉบับของ Glock รุ่น Glock 48 ปี 2025 นี้คือคำตอบที่ควรพิจารณาอย่างยิ่ง